มื้อนี้เอาเสียงใหญ่ออกมามื้อนี้มื้อวานนี่มาดำนาซอยน้องเพิ่นอยู่นี่ขันสู่เขาคักเสียงใหญ่คักนกตัวนี้ เสียงซ้ำบักเสียงใหญ่น่ะมีคารมพร้อม เลยมื้อนี้เลยเอาเสียงใหญ่มาใส่ ต่อสองหม่องแล้วบ่ลงบาดนี้หม่องนี้ ลงไปเลย หม่องเขาหวงบ่ คันแท้คัน ว่ามันถือกแล้วเลี้ยวคนก็อยู่ไกลนี่จักหน่อยเพราะว่าไฮ่นามันไฮ่ใหญ่มันเลี้ยวบ่ อยู่ไกลไฮ่นาไร่สองไร่ ใส่สุดทางนี่นั่งเบิ่ง มันลงอยู่บัดแรกแปลว่ามันขึ้นมันอยู่หญ้ามันเลยบ่อยากเตะบ่อยากเข้าไป บ่อยากถือ เลยย้ายมาใส่เดินขี้หินนี่ ไปเบิ่งกัน โอ้เฮ็ดดีคักแท้เด้นกตัวนี้เสียงใหญ่ ลองเบิ่งบ่เคยได้จักเที่ยดอกนกแถวนี้มาดำนาซอยน้องก็เลย ได้ยินเสียงมัน มันก็หวงแต่อยู่ต้นเสียวนี่ ถือกแล้วพุ่น เฮ็ดจั่งใดมันคือลากไปไกลแท้บัด ลงเขาเขาเจ้าหว่าน โอ้ เงียบอยู่นกเสียงใหญ่ เป็นได้ล่ะนั่นพวกเสียงใหญ่ นกถือกับบ่ใครลำไรปานใดเด้เพิ่นนี่ สิลงเอาแนวใดบาดนี้จะ บ่ได้เกี่ยวหลักขึ้นไว้ บ่ได้เกี่ยว ทวงมันไว้แล้วมันละ ดึงไปทุกทีบ แล้วลืมเกี่ยว เฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้อู้ยพุ่น เอาลงไปเอานกกันเด้อครับบาดนี้ข้าวกันจังมาเบิ่งตัวตนกัน เอาออกได้แล้วบาดนี้ ได้มาแล้วบาดนี้นี่ตัวตนมัน โอ้ลายงาม ยอดเลย บ่ได้เบิ่งแล้วบาดนี้ได้คู่แล้ว มันก็ เป็นแบบนี้แหละนก ปลาลอยเนาะ บ่คือนกลูกผสมเพิ่นเด้ แล่นใส่กินๆถึกแล้วก็แล้วละบาดนี้ ปลด เต็มคอเลย นกเสียงใหญ่ เสียงใหญ่ ลายคอดีมันมีคู่อ่างนำได้ติดคำหนึ่งอยู่ได้ บัดมันลงมาที่แรกมันคู่อ่างคำหนึ่งอยู่ เอาเก็บนกก่อนครับบาดนี้ขอบคุณหลายๆที่ติดตามบาดนี้ ทุกคนทุกอาจารย์ ขอบคุณหลายๆครับ เก็บนกกันครับ สวัสดีครับ